มานา แม่ก็บอกฟ้าวเฮ็ดเวียก เทยก็คร้านคร้าน ขอเวลาทำใจก่อนได้บ่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คืออยู่สองอย่าง ทำใจสินั่งทำใจ สินอนทำใจดีนา ขอเวลาเทยนอนทำใจแหน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยายสู้ๆ เด้อยาย ข่อยนอนทำใจก่อน ข่อยขี้คร้าน มื้อนี้พระพี่รุ่งจะแม่นไปไสบุค่ะ พี่เมฆาก็บ่เห็น ปล่อยให้พี่อาทิตย์ทำงานหนักอยู่ผู้เดียว อ๋อ พี่อาทิตย์ก็จะไปทำงานหนักนะจ้า จากปอว่าเทยฮ้อน พี่อาทิตย์จะทำงานหลาย ทำหน่อยๆ ก็ได้จ้า ทำหน่อยๆ คือเทยนี่ ชีวิตเทยนั่นเนาะค่ะ บ่มีหยังหลายดอกค่ะ นอกจากตั้งกล้องถ่าย แล้วก็เว้าเป็นบ้าเป็นบอไปผู้เดียวนี่ล่ะจ้า แต่สิมีไผบ่น้อเข้าใจเทย ว่าเทยมานาเทยต้องเมื่อยในการสร้างภาพแฮง สร้างภาพเบิดมื้อเบิดเว็น ก็สิได้เข้าบ้านเข้าเมืองก็อีกโดน ใช้เวลาในการสร้างภาพได้หลายเติบ แต่ก็เมื่อยอยู่เด้ค่ะ มื้อหนึ่งเป็นมื้อเป็นเว็น จะแม่นคิดอิหยังดี สิคิดอิหยังดีในการสร้างภาพมื้อนี้ เทยก็คิดเป็นวรรคเป็นเวร ห่างมื้อก็คิดบ่ออก ห่างมื้อก็คิดออก ในขณะที่เธอสร้างภาพ เธอก็ต้องสู้รบตบมือคุณยายค่ะ เดี๋ยวคุณยายก็ด่าเธออีกค่ะ ว่าเธอมักสร้างภาพ